สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมพี่ก็จะมีข่าวดีมาบอกนะ บางคนรู้แล้วบางคนไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมกับการเตรียมเพชรไว้ด้วยนะครับผมก็คือจะมีปืน EVO ปืนอัพเวลนะครับผมปืน 7 นะครับผมก็คือเป็นปืนใหม่ล่าสุดเลยต้อนรับฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับผมแต่ดูแล้ว ปีนี้เงียบๆนะครับผมยังไงไม่รู้ไม่ค่อยตื่นเต้นกันเลยนะครับผมมาพูดถึงปืนลูกซองกันดีกว่านะครับผมสำหรับปืนลูกซองก็คือปืนอัพเวลก็มีแค่ซองปลาดุกนะครับผมหรือเรียกกันว่าซองมังกรหรือซองกระปอมนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมมังกรพิษนะครับผมก็คือ Green Flame Dragon นะครับผมพิษสีเขียวนั่นเองหรือจะเป็นซองควงยังไม่มานะครับผมก็มีนี่ Golden นะครับผมของพี่นะครับตัวนี้ก็เป็น2สีเลย สีเหลืองดำนะครับผมไม่รู้เป็นอะไรกับเหลืองดำนะชอบนะครับผมก็มี2กระบอกนี้แล้วนะครับผมแต่มันยังมีอีกนะครับผมก็คือเป็นปืนอัพเวลนะครับเดี๋ยวเรามาดู stat กันนะครับผมยังโหดบอกเลย stat โหดและเอฟเฟกต์โคตรเวอร์วังอลังการนะครับผมแต่ก่อนอื่นเราขอรับเพชรก่อนดีกว่านะครับผมก็คือเราจะเกียมเพชรไว้นะ เกียมเพชรไว้ทำไม เกียมเพชรไว้สุ่มนะครับผมก็คือมันจะมาในประมาณไม่เกินอาทิตย์หรอกพี่คิดว่านะครับและสำหรับคนที่อยากได้บัตร TrueMoney แบบฟรีๆไปเติมเกมนะครับขอแนะนำแอปนี้เลยครับได้จริงๆนะครับผมไม่ได้โกหกนะครับผมพี่เอามาเติมแบบรายเดือนนะครับผมโอเค
สวัสดีครับผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆด้วยบัตร
ฝากด้วยครับผม
TrueMoney แบบนี้รับแบบฟรีๆแล้วขอแนะนำแอปนี้เลย Happy Dummy นะครับผมแอปนี้ไม่ใช่การพนันแต่อย่างใดอยู่ใน Play Store เลยสามารถดาวน์โหลดได้ทุกคนสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมมาดูกันนะครับผมสังเกตที่ coin นะครับ coin ตัวนี้เราจะเก็บสะสมทางกิจกรรมของเกมก็คือเราเล่นไปก็จะเก็บสะสม coin ไม่ว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนหรืออะไรนะครับผมเราก็จะได้ coin เยอะขึ้นและนำไปแลกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเดี๋ยวพี่ดูเปิดประวัติให้ดูนะครับผมนี่เลย 3,000 ก็คือ 1,000 ทู 2,000 ทู 3,000 ทูก็คือแลกแบบฟรีๆแล้วก็เอาเลขไปใส่เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยตรงคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมดาวน์โหลดกันนะ ก็เช็คอินทุกวันเล่นกิจกรรมของมันก็จะได้ coin เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปแลกรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆโอเคเรามาดูที่ coin ก่อนนะครับผม coin ตัวนี้นะครับผมก็สามารถแลกได้เลยแลกตรงไหนล่ะพี่แลกข้างล่างนะครับผมที่เป็นปุ่มกดนี้กดเข้าไปเลยนะครับผม ย้ำนะสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเติมเกมฟรี กดเข้ามาตรงสีม่วงนะครับผมตรงนี้เลยกดเข้ามาปุ๊บก็จะมีบัตร TrueMoney แบบฟรีๆให้เราแลกเลยนะครับผมนี่แล้วก็เอามาเติมเกมเลยหรือจะเอามาเติม TrueMoney Wallet ก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยและบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมอยากได้บัตร True Money ไปเติมเกมแบบฟรีๆหรือไปเติมเข้า True Money Wallet ซื้อของในเซเว่นนะครับผมหรือสร้างรายได้เสริมมาก็ลิงก์อยู่ด้านล่างสำหรับคนที่กดลิงก์ด้านล่างจะได้รับฟรีไปเลย 1,000 coin นะครับผมก็เล่นประมาณ 10 ตานั่นแหละโอเคก็เตรียมเพชรไว้นะครับผมค่อยเอามาเติมนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผมนี่เลยประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ดูดีมีหลากหลายเลยนะครับผมก็คือเราก็เก็บเพชรไว้นะเดี๋ยวมีซองมาด้วยนะครับผมมาดูกันนะครับกับซองม่วงนะครับผมก็คือซองควงสีม่วงนะครับผมนี่พี่มีปืนพวกนี้คือแบบโอ้โหถามว่าอัพนี่ก็บอกหนึ่งนี่โคตรแพงเลยนะแต่ก็อัพเล่นๆไปนะครับผมไม่ได้โถมนะก็ค่อยอัพไปก็มีตอนนี้มีประมาณ3กระบอกแล้วนี่ขาดอีก600ชิปนะครับผมขาดแต่100อีก100ผลึกคริสตัลนะครับพี่เรียกว่าอะไรเดียว เศษเสี้ยวหินอัพปืนใช่ไหม ก็ขาดอีกนิดหน่อยนะครับผมก็จะได้อีกแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมกับปืนตัวนี้นะครับผมนี่เลยดูเสียงฟังเสียง โหโคตรเวอร์เวอร์จัดดู นี่มันเหมือนแบบเป็นประตูมิติสนามแม่เหล็กอะไรประมาณนี้นี่ครับผมก็คือ ต้อนรับตรีมนะครับผมฉลองครบรอบ5ปีนะครับผมเหมือนแรงดึงดูดอะไรประมาณนี้นะครับผมกับปืนซองควงอัพเวลประมาณนี้นะครับผมนี่โอเคมาดูที่ stack 1นะครับผมค่าสถานะปืน damage นะครับผมอัตราการยิง1อัตราเคลื่อนที่2นะครับถ้าถือปืนนี้เดินโคตรช้าเลยนะครับผมวิธีแก้ไขก็คือใส่ทางด้านของ มันชื่ออะไรวะแคโรลีนบ้านั่นแหละตรงนั้นแทนนะครับผม stack ที่2คือลดค่าสถานะเคลื่อนที่นะครับผมก็ลดลงมาให้มันเดินเร็วขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังลดอยู่นะครับแต่ stack ก็ยังโหดอยู่มี damage และอัตราการยิงนะครับผมต่อไป stack ที่3เปลี่ยนโมเดลนะเริ่มมีลูกแก้วเลยนะครับผมนี่เฮ้ย เอฟเฟกต์ปะทะสวยนะครับผมดูดียิงแบบดิจิตอลนิดนึงนะครับผมดูดีบุ้มบุ้ม บุ้มบุ้มโอ้โหแบบพี่ชอบว่ะสวยนะใครว่าสวยมากพี่ว่าสวยนะครับผมตัวนี้นะครับผมดูดียิงตุ้ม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 อะไรประมาณนี้นะครับผมกับซองควงตัวนี้นะครับผมอัตราการยิงด้วยและมี damage ด้วยนะครับผมใครมีก็โหเท่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมันจะมาแล้วนะเตรียมเพชรไว้พร้อมนะใครมีเพชรนะก็มันมาอีกทีก็นานเลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมก็เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับเชิญเพื่อนได้เยอะนะครับกดลิงก์ข้างล่างรับเลย 1,000 coin นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับผมโอเค stack ที่5เอฟเฟกต์สังหารนะครับผมเหมือนแบบยิงแล้วมันสลายไปเลยเหมือนโดนแรงดูดปิ้วหายไปเลยนะครับผมแป๊บเดียวแต่เอฟเฟกต์เวอร์ดีนะครับผมเหมือนแบบสลายไปในอากาศนะครับผมเป็นโมเดลเริ่มมีแบบว่าแท่นขึ้นมาแล้วนะครับผมแบบดิจิตอลนิดนึงนะครับผมทันสมัยนี่อัญเชิญปืนนะครับผมนี่เอฟเฟกต์เรียกปืนนะครับผมคือเรียกมาจากพื้นนะครับผมแล้วก็เป็นเหมือนประตูมิตินะครับเหมือนแรงดึงดูดบีบอัดเข้ามานะครับผมและนี่คือโมเดลสูงสุดนะครับผมก็เวอร์มากดูดิเป็นหลุมดำนะครับผมบิ๊กแบงหรืออะไร บิ๊กแบง โอ้โหอะไรแรงดึงดูดนะครับผมดูดีดูดฟืบแล้วก็กลายเป็นปืน Shadow โคตรเท่นะครับผมดูดีโหเวอร์วังอลังการงานสร้างเหลือเกินดูดีหูดูดีหู
Damage 2นะครับ stack ปืนบวกขึ้นมาอีกได้ damage 2นะครับผมอัตราการยิง1ดูบีบบีบบีบปุ๊บ ดูดิโอ้โหโคตรเวอร์เวอร์จริง เวอร์จริงอะไรจริงนะครับผมไอ้บีบอาจกลายเป็นปืน อัพเวลนะครับผมสูงสุดนะครับผมมีสนามแม่เหล็กอยู่ตรงกลางด้วยเห็นไหมโอ้โหยิงแบบเหมือนแบบเอ้ยปืนกระบอกนี้เป็นสนามแม่เหล็กนะครับผมนี่อัญเชิญปืนยกปืนขึ้นมาแล้วก็บีบอัดแรงดึงดูดเข้าไปอึ๊บปุ้มสลายออกมากลายเป็นปืนนะครับผมโคตรเท่ดูดีเวอร์วังอลังการดูนี่ฟืบบีบอัดฟืบ โคตรเวอร์บอกเลยนะครับผมก็เตรียมตัวให้พร้อมมาเก็บเพชรเลยนะครับผม หาเพชรแบบฟรีๆนะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมแจกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆไปเลยนะครับผมนี่ซองกระป๋อมนะอันนี้ก็ปืนงูนะก็อีกไม่เท่าไหร่นะครับผมก็จะได้พวกมันมาแล้วเป็นครอบครองนะครับผม ID พี่ก็ ประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ก็มีทุกปืนเก็บไว้นั่นเลยนะครับผมค่อยๆอัพไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคไหมโอ้แต่มันเวอร์จริงว่ะเวอร์จริงอะไรจริงนะครับผมโอเคไหมดูดิโอ้โหสุดๆอะสุดๆแล้วสุดๆแล้วปืนกระบอกนี้นะครับผมดูปึ๊บ ตุ้มกลายเป็นโกโก้คันนะครับผม <laughs> ล้อเล่นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เก็บเพชรรอนะครับ stack ปืนโหดๆอย่างนี้นะครับหายากนะครับผมแล้วก็ยังมีกล้ามทองมีของอีกต่างๆ มากมายอยู่ในนี้นะครับผมก็อย่าลืมเก็บเพชรกันเลยนะครับผมรอเลยนะก็คือแบบว่าไม่ต้องสนใจอะไรแล้วสนใจนะอีกประมาณเผลอๆอีก3วันออกนะครับผมเมื่อสกายวิงนี้ออกไปนะครับมันก็จะมานั่นเองนะครับผมโอเคไหมประมาณนี้นะแล้วก็ฝากด้วยสำหรับสายฟรีนะครับผมอีก20วันนะครับผมก็คือเป็นเพชรสีม่วงก็ทำรวบรวมไปนะครับเอา ice wall กับ อะไร ice wall กับทางด้านของอะไรเอ่ย ice wall กับ เคียวนะครับสำหรับพีนะสองอย่างนี้หรือใครอยากได้ชุดอยากได้ skin ปืนอะไรต่างๆก็สามารถจัดได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะง่ายๆเลยนะครับผมกับเพชรสีม่วงนะเล่นไปก็ได้คืนด้วยนะครับผมก็คือแบบว่าเอ้ยไม่ใช่เล่นทำ quest ของมันแล้วก็จะได้เพชรมาเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมและกิจกรรมตรงนี้ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับฉลองครบรอบ5 ปีง่ายๆนะครับผมโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผมอย่าลืมไปทำกันนะเนี่ยดวง ตัวนี้ปั๊มโทเค็นนะครับผมก็อย่าลืมไปปั๊มกันนะโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผม